รู้จักสีตาม เด็กตัวเล็กๆก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีคนชราก็เล่นได้นะครับณเวลานี้เราจะทำการลดอายุและเพิ่มอายุของท่านให้เท่ากันนะครับสิบหกปีเท่ากันหมดเลย ที่หลายๆคนนะครับสร้างได้นะครับบางคนบอกว่าผมไม่มีพรสวรรค์ พรสวรรค์นั่นหรือชื่อว่าแน่พรแสวงก็ไม่แพ้
ในวันนี้จากสภาพการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของแขวงทุ่งครุในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นไปอย่างรวดเร็วสภาพการดำเนินชีวิตของประชาชนและที่รวมพัฒนาให้ทันกับสภาวะเศรษฐกิจหลายๆด้าน ทุกคนต้องออกไปประกอบอาชีพนอกคนที่อยู่อาศัยในชุมชนหมู่บ้านเดียวกัน
ถึงหกหมู่บ้านนะครับ ที่หนองจอกคันนายาว ครับยานนาวาพระโขนง ก็ นโยบ
การส่งกำลังบำรุงนะครับการเบิกเงินเดือน การมีอาวุธปืนนะ
ครับผมพันตำรวจโทวรวัฒน์เข็มศักดิ์สิทธิ์ครับสปสนทุ่งครุ
อันนี้ผู้ช่วยฝ่ายป้องกันปราบปรามนะครับก็มีหน้าที่ควบคุมไปตรวจ
พันตำรวจโทพจน์ชาติสปสนทุ่งครุครับ
อันนี้ผู้ช่วยของฝ่ายปราบปรามมีสามสี่ท่านนะครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทสามารถเรียนสร้อยสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาล
สายสืบสายสืบสายสืบเนี่ยที่ท่านรู้จักสายสืบ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทบุญเรื่องยุติสปสนทุ่งครุครับ
โสปอีกท่านนะครับฝ่ายป้องกันปราบปราม
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทชลิตทิพย์น้อยสง่าสารวัตร
ครับในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก่อนที่จะออกไป walk rally หรือเดินแข่งขันกันเพื่อทำกิจกรรมเรามีคะแนนเก็บสำหรับของแต่ละกลุ่มของแต่ละสีนะครับแข่งขันกันว่าแต่ละสีสีใดคะแนนจะ
เก็บเฉพาะอาสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ เอาไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บอาสีให้เขียนเจอตัวไหนแล้วเขียนนะ ครับ เขียนเขียนเห็นเราเห็นอะไรเขียนไปตามนั้นครับ พร้อมไหมครับ ตอนนี้ตอนนี้สามโมง ถูกถูกต้องก่อนเนี่ย สามโมงครึ่งนะ สามโมงสี่สิบสามโมงสี่สิบอ่ะ อ่าเดี๋ยวเจ้าที่จับเวลานะครับ หา อาซีสองจุดนะครับแล้วก็ว่าเล่นเกมนะครับสองจุดแล้วไม่แต่ว่าเล่นเกมหนึ่งจุดนะครับ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวยกยกอีกทียกอีกที
ทำละ
อะไรลุ้น
จับยังจับเลยอ่ะ
แรก
แรกครับ ทั้งคู่นะครับ
เป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นสัตว์ เขียนเสือให้วัวกลัว เอ๊ะถูกต้องไหมครับ ที่สองนี่อะไรเป็นสัตว์ไหมเป็นสัตว์ โอ้ คนใบ้กับคนดีเข้าขากันแล้ว เอาเฮ้ยพวกเรากลับ ใส่เลื้อย แม่ลูกนี่ใช้ได้ อันนี้ เป็นสัตว์ คนแก่เป็นสัตว์เป็นคนอ๋อเป็นคนเป็นคนแก่คนเป็นคนหลังค่อม ถูกต้องคนหลังค่อม ไม่ใช่นะคนปวดหลังคน คน
อ่าคนคนละครอบถูกแล้วครับอีกครับ
คนหลังค่อม คน เดินเตี้ยอุ้มค่อมไม่ใช่หันไปทางอื่นบ้างเนี่ย ทำไมไม่ไปหลัง หลัง
คนละครอบถูกแล้วคนครอบถูกแล้ว
อ๋อลองพูดกันหมดแล้ว
คนอยู่หน้าคนอยู่หลังอยู่คำกลางคำกลาง
โอเค
เอาพอแล้ว
พรุ่งนี้เหลือสองหกห้า
ก็หลอกก็หลอกมา สามดอก
โอ้ตัวช่วยเยอะ ใคร เอา ใครใคร ใครโกงบันทึกไว้แล้วนะใครโกงบันทึกไว้แล้วนะ
พอเขาเยอะปุ๊บรับ
เอาตายแล้วโยนใหม่ตายแล้วโยนใหม่
ใส่แล้วโยนใส่แล้วโยนน้อยแล้วเวลาสามนาทีหมดนะ
หนึ่ง สอง ไป
อ่า รีบใส่ใหม่รีบใส่ใหม่ล่วงแล้วรีบใส่ใหม่อ่า
มือนี้สูงหน่อยมือนี้สูงหน่อย มือนี้สูงหน่อยมือนี้สูงหน่อย กูลุ้นเหนื่อยวะ
มอบให้เป็นเป็น เป็น sample sample นะฮะอ่าเดี๋ยวตรงนี้ครับ สีเขียวที่วันนี้ไปด้วยเอาไปแจกเพื่อนในกลุ่ม และและอันนี้ครับ อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแจกนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าใช้ยังไงเอาไปเอาไปที่นั่งที่กลุ่มก่อนจะ ไม่ใช่ครับเป็นนกหวีดฮะเดี๋ยวจะบอกว่าใช้ยังไงนะฮะครับไปนั่งที่กลุ่มก่อนครับ